สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับรายการฝีมือดีมีรายได้ กับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สอง สุพรรณบุรีกันอีกแล้วนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับวิธีการเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงของรถยนต์ Toyota Vigo เชิญไปติดตามรับชมด้วยกันเลยครับ
การเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงรถยนต์ Toyota Vigo เตรียมเครื่องมือวัสดุและอุปกรณ์ ถุงมือยาง ถุงมือผ้า ผ้าทำความสะอาด แว่นตานิรภัยชนิดใส คีมปากขยาย เหล็กปลายแหลม ภาชนะสำหรับรองรับน้ำมัน ชุดไส้กรองเชื้อเพลิง ถาดสำหรับรองรับน้ำมันและอุปกรณ์ ขั้นตอนการเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิง หลังจากสตาร์ทเครื่องยนต์และมีสัญญาณไฟสีส้มเตือนกรองเชื้อเพลิงกระพริบ ทำการเปิดฝากระโปรงหน้ารถ และใช้มือปลดปลั๊กสายไฟเซ็นเซอร์ที่กรองเชื้อเพลิงทั้งสองจุด ใช้คีมปากขยายปลดท่อน้ำมันที่กรองเชื้อเพลิงทั้งสองท่อ ใช้มือหมุนวงแหวนคลายล็อกกรองเชื้อเพลิง นำกรองเชื้อเพลิงออกจากห้องเครื่องยนต์ ทำการดึงฝาครอบกรองออกจากเสื้อกรอง เทน้ำมันเชื้อเพลิงออกจากเสื้อกรองและใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาด ดึงไส้กรองออกจากฝาครอบกรอง ใช้เหล็กแหลมถอดแหวนยางกันน้ำมันเชื้อเพลิงออกจากเสื้อกรอง ใส่แหวนยางกันน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ากับเสื้อกรอง ใส่ไส้กรองใหม่เข้าเสื้อกรองและหมุนล็อกเสื้อกรองเชื้อเพลิง นำกรองใส่กลับเข้าห้องเครื่องยนต์พร้อมกับสวมท่อน้ำมันเชื้อเพลิง และเสียบปลั๊กสายไฟเซ็นเซอร์เข้ากับขั้ว ทำการปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง โดยการกดปุ่มปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงที่อยู่ด้านบนตัวปั๊ม ลักษณะการกดให้กดและปล่อยจนกว่าปุ่มจะตึงมือหรือจนกระทั่งกดไม่ลง ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วสังเกตไฟสัญญาณสีส้มเตือนกรองเชื้อเพลิงดับหรือไม่ หากยังกระพริบให้ปฏิบัติดังนี้ ดับเครื่องยนต์แล้วเปิดสวิตช์กุญแจตำแหน่ง On ปลดปลั๊กสายไฟเซ็นเซอร์ที่กรองเชื้อเพลิงออก ปิดสวิตช์กุญแจตำแหน่ง Off เสียบปลั๊กสายไฟเซ็นเซอร์ที่กรองเชื้อเพลิง ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ สังเกตสัญญาณไฟสีส้มเตือนกรองเชื้อเพลิงดับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ท่านสุภาพสตรีก็สามารถที่จะทำได้นะครับและสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ